ใส่เบ็ดป้อมเหยื่อกุ้งฝอยกลางป่าบัว สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดป้อมเหยื่อกุ้งฝอยกลางป่าบัวครับ แต่ก่อนสิไปนั่นก็ต้องมาหาเหยื่อก่อน กุ้งฝอยหาได้บ่ยาก ยามเอาจากไซที่ดักไว้ บ่ต้องใช้ไซหลายหลัง ยามหลังสองหลังก็ได้พอดีกับใส่เบ็ด อากาศร้อนๆ แบบนี้เก็บใส่กระติก มีน้ำแข็งแหน่จักหน่อย สิเฮ็ดให้กุ้งสดอยู่เบิดมื้อเลยครับ เบ็ดที่ใช้ยังเป็นเบ็ดสับอัตโนมัติคือเก่า ใช้งานมาหลายสนามยังไว้ใจได้เสมอ เริ่มปักหลักลงเบ็ดหลังแรก เฮ็ดเครื่องหมายปักหลักด้วยไม้ไผ่คันยาวๆ เวลาลงมายามสิได้เห็นง่ายๆ ส่วนป้อมนี่หาได้ง่ายๆ บ่ได้ซื้อจักบาทครับ ซื้อแต่เชือกกับเบ็ด วิธีเสียบเหยื่อก็แค่ใช้เบ็ดเสียบไปตามแนวโค้งของตัวกุ้ง วางเบ็ดลงน้ำไว้แบบธรรมดา หรือสิเกี่ยวไว้กับต้นบัว ค้างไว้เทิงใบบัวก็ได้ครับ หมายนี้เคยมาใส่กับพ่อตลอด เพราะว่าค่อนข้างสิมีปลาตัวใหญ่แล้วก็มีปลาหลาย ถ้ามาใส่เหยื่อกุ้งยามใดบ่เคยผิดหวังกลับไปจักเทื่อ ช่วงนี้ค่อนข้างลมแฮง เรือของเฮาที่อยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้ มักจะไหลไปตามกระแสของลม จากที่ต้องใส่เบ็ดง่ายๆ กว่าปกติ ต้องลำบากขึ้นมาอีกนิดนึง หย่อนเบ็ดลงตามช่องว่างของใบบัว หม่องใดบ่ว่างก็ปัดกวาดเอาให้มันว่างครับ กุ้งสดๆ ตัวใสๆ แบบนี้ ปลามักที่สุดเลยล่ะครับ พี่น้องล่ะครับ เคยใส่เบ็ดด้วยเหยื่อกุ้งฝอยกันบ่ ทางนั้นใส่แล้วเป็นจั่งใดนะครับ หมานบ่ นี่แหละครับ อีกวิธีหนึ่ง ถ้าย้านปลาดึงป้อมเสีย ให้พันๆ ไว้กับสายบัวก็ได้ เกี่ยวๆ จักรอบสองรอบก็อยู่แล้ว ใส่เบ็ดหลังสุดท้ายเสร็จก็เฮ็ดเครื่องหมายไว้คือเก่า เพื่อบ่งบอกว่าเบ็ดเฮามาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ ใส่เสร็จแล้วถิ่มไว้ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ มาถึงหลักที่หมายเบ็ดไว้ เก็บหลักไม้ไผ่ขึ้นเรือ ไว้ใช้เป็นหลักมองในน้ำลึก หรือน้ำตื้นก็ใช้ได้คือกัน เวลายามเบ็ดค่อนข้างสิลำบากกว่าเวลาใส่ครับ เวลาส่วนมากสิเสียไปกับการม้วนๆ เบ็ด แต่ข้อดีของเบ็ดป้อมก็คือพกพาง่าย น้ำหนักเบา อันน้อยนำครับ ยามเบ็ดมาบ่ไกล หลังนี้ตึงมือคัก ปลาตัวแรกแหกหมานของเฮาในมื้อนี้เป็นปลาก่า ผมลืมบอกดวงเบ็ดที่ใช้ครับ เบ็ดที่ใช้อยู่นี่เป็นเบ็ดเบอร์ 7 กับเบอร์ 9 ใส่ปนๆ กันไว้มีประมาณ 100 หลัง เบ็ดหลังนี้ดึงบ่ขึ้นเลย พ่อผมต้องลงทุนจกเอา ปลาตัวนี้ดึงเบ็ดไปพันกับสายบัว ค่อนข้างจะเสียเวลากับตอนเอาปลาขึ้นพอสมควรครับ โผล่ขึ้นมาแล้วครับ เป็นกระสูบ โตบ่ใหญ่ปานใด เบ็ดหลังนี้ตึงมืออีกแล้วครับ เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ต้องปลาตัวนี้ เป็นอีกรอบหนึ่งที่พ่อผมต้องลงทุนจกเอา พี่น้องลองเดาในใจเบิ่งครับว่าปลาตัวนี้สิเป็นปลาอิหยัง เป็นปลาตองโตใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ มีไผเดาถืกกันบ่ ยามปลาไปเรื่อยๆ ก็ได้เรื่อยๆ อยู่ บ่ถือว่าห่างหลาย แต่ก็บ่ได้เรียงหลัง ม้วนๆ สายเบ็ดเสร็จแล้วก็เบ็ดปักใส่โฟม ถิ่มใส่ตะกร้า เพื่อความสะดวกในการเก็บเบ็ดครับ ปลาก่ามีให้เห็นเรื่อยๆ เป็นปลาเบอร์ 1 เลยครับที่มาติดเบ็ด ปี 2 ปีที่แล้วเรือเป็นสิบๆ ลำเลยครับแถวนี้ เพิ่นพากันมาซิดเบ็ดด้วยเหยื่อกุ้งฝอย บรรยากาศครึกครื้นคัก แต่ทุกมื้อนี้โดนๆ สิมีคนลงมาหาเทื่อ หลักๆ สิเป็นผมกับพ่อนี่แหละครับที่ลงมาดู๋กว่าหมู่ ปลาตองแตกอีกแล้วครับ ตัวใหญ่ๆ เลย ได้มาส่ำนี้ก็พอลาบกินเบิดเฮือนแล้วครับ วิธีปลดปลาของพ่อผมยังเป็นเอกลักษณ์อยู่เสมอ แค่ดึงออกจากปากปลาก็เรียบร้อยแล้วครับ บ่แม่นว่าสิใช้วิธีนี้ได้กับทุกปลาเด้อครับ จั่งปลาก่าก็บ่สามารถใช้วิธีนี้ได้ มื้อนี้รู้สึกว่าสิหมานเป็นพิเศษ ได้กระสูบมาเรื่อยๆ ได้ปลาตองมาเรื่อยๆ จั่งหลังนี้ถ้าบ่เกี่ยวไว้กับสายบัวไว้ ป้อมอาจสิหายก็ได้ครับ ถึงสิเป็นปลาตัวน้อย แต่ก็มีความสามารถดึงป้อมจมน้ำได้ครับ ตะเว็นค่อยย้อยลงดิน สาดแสงสีทองไปทั่วป่าบัว อีกบ่กี่ชั่วโมง ตะเว็นก็สิลับขอบฟ้าครับ ต้องฟ้าวยามเบ็ดฟ้าวกลับบ้าน สิได้เอาปลาไปปรุงอาหารเป็นกับข้าวกินยามแลง ปลาก่าได้ตัวใหญ่ตัวน้อยสลับกันไปอยู่ครับ เดี๋ยวสิไปทอดเฮ็ดเมนูกินกับตำบักหุ่ง ตอนนี้ยามเบ็ดมาได้เกินเคิ่งแล้ว ปลาที่ได้ก็มีหลายขึ้นเรื่อยๆ มื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่คุ้มค่าเมื่อย คุ้มค่าตากแดด นี่ขนาดยามยังบ่เสร็จเด้ครับ เบ็ดที่เฮาใช้อยู่นี่อาจสิได้กลับคืนบ่ครบ ถ้าปลาดึงป้อมหายแล้วหาบ่ได้ ก็ถือว่าปลาตัวนั้นโชคร้ายไป เพราะว่าบ่ได้เป็นอาหารของผม ถ้าพี่น้องเหลียวไปไกลๆ สิเห็นป้อมโฟมสีขาววางเรียงแถวกันไปอยู่ นี่เป็นเทคนิคการวางเบ็ดบ่ให้หลงครับ ปลาตองตัวบักเอกมาอีกแล้ว เพราะผมสังเกตเห็นฮอยสอยอยู่หางปลา พี่น้องคิดว่านี่เป็นฝีมือของโตหยังครับ มีฮอยงับๆ อยู่หางของปลา ถ้าแม่นเป็นชะโดน้อยก็ต้องดื้อเติบมึนเติบครับ เบ็ดหลังนี้ต้องลงทุนจกอีกแล้ว พี่น้องลองเดาเบิ่งอีกนะครับ เป็นจั่งใดแหน่ครับ เดากันถืกบ่ เป็นปลาก่าตัวงามๆ เลยครับ ปลาตัวสุดท้ายของมื้อนี้เป็นปลากระสูบ ขนาดไล่เลี่ยกันกับตัวก่อนหน้าที่เฮาได้ ยามเบ็ดเสร็จแล้วก็เก็บเบ็ด เก็บอุปกรณ์เตรียมขึ้นฝั่งครับ นี่คือผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้ครับ ได้ทั้งเบิด 22 โต แบ่งเป็นปลาตองใหญ่ 3 โต ปลากระสูบ 5 โต ที่เหลือนั่นเป็นปลาก่า สำหรับคลิปนี้นั่นผมขอลาไปก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ